안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึง New GG จาก YG Entertainment นั่นเองนะครับหรือว่า YG New Girl Group นั่นเอง หลังจากที่มีการประกาศออกมาจากทาง YG นะครับว่าจะเดบิวต์ Girl Group วงใหม่น้องใหม่แห่งค่าย YG วงน้องสาวของ BLACKPINK นะครับในวันที่ 1 มกราคมที่ใกล้จะถึงนี้แล้วเหลืออีกเพียงแค่นิดเดียวเท่านั้นเราก็จะได้พบเจอกับสาวๆ New GG จากตึกดำกันแล้วนะครับ member เนี่ยที่เปิดเผยออกมาในรูปโปสเตอร์นั้นเนี่ยมีด้วยกันอยู่ทั้งหมด 7 คนในวงนี้ และแน่นอนนะครับว่าก่อนหน้านี้เนี่ยได้มีข่าวลือออกมาสำหรับเด็กไทยที่จะได้เดบิวต์อยู่ในวงเกิร์ลกรุ๊ปวงใหม่ของทางค่าย YG Entertainment และลิซ่าเนี่ยก็เป็นการยืนยันด้วยนะครับว่าเด็กคนนี้เนี่ยคือเลิศมากๆ ปังมากๆ เช่นเดียวกันแฟนๆเนี่ยคาดเดากันนะครับว่าน่าจะมี 1 สาวที่ได้เดบิวต์ในวงนี้ที่เป็นคนไทย แต่ว่าในตอนนี้เนี่ยดูเหมือนว่าใน line up การเดบิวต์นั้นจะมีเด็กไทยถึง 2 คนเลยนะครับที่ได้เข้าร่วมการเดบิวต์แล้วก็จะอยู่ในวง New Girl Group จาก YG ในครั้งนี้ ซึ่งชาวเน็ตเนี่ยก็ได้มาคาดเดากันนะครับสำหรับ member ที่จะได้อยู่ในวง New GG ของ YG นั่นก็คือคิมฮารัมนะครับที่เป็น member ชาวเกาหลี แล้วก็ยังมีโรราแล้วก็อายอนสามสาวชาวเกาหลีนะครับที่แฟนๆเนี่ยคาดกันไว้ว่าจะได้เดบิวต์อยู่ในวงนี้อย่างแน่นอน นอกจากนั้นก็ยังมีต่างชาติไลน์นะครับถึง 4 คนเลยที่ชาวเน็ตเนี่ยมาพูดถึงกันว่ามีสิทธิ์มากๆที่จะได้อยู่ในวงเกิร์ลกรุ๊ปวงใหม่จาก YG Entertainment ซึ่งใน 4 สาวนี้นะครับต่างชาติไลน์เนี่ยก็จะมี member ที่เป็นชาวไทย 2 คน แล้วก็ member ที่เป็นชาวญี่ปุ่น 2 คน โดยชาวญี่ปุ่นนะครับก็คือซากาโมโตะอาสะนะครับแล้วก็ยังมีมิรินที่เป็นชาวญี่ปุ่น ชาวไทยอีก 2 คนที่คาดเดากันไว้ก็คือพรีต้านะครับแล้วก็ชิกิต้านั่นเองนะครับซึ่งข่าวลือนี้เนี่ยยังเป็นเพียงแค่การพูดคุยกันของเหล่าแฟนๆเท่านั้นนะครับยังไม่ได้รับการยืนยันอย่างเป็นทางการว่า member ทั้ง 7 สาวเนี่ยจะตรงตามนี้หรือเปล่า เพราะว่าสัดส่วนเนี่ยก็มีทั้งชาวต่างชาติ และก็ทั้งชาวเกาหลีเลยแฟนๆก็บอกว่า YG เนี่ยคือแน่มากๆ ไม่แคร์ world เลยจริงๆ ไม่แคร์ netizen อะไรทั้งนั้น การที่จะเดบิวต์มาแล้วมี member ต่างชาติมากกว่า member เกาหลีเนี่ยมีเปอร์เซ็นต์สูงมากๆเลย ที่จะถูกชาว netizen เกาหลีโจมตีนะครับแต่ว่า YG เนี่ยไม่แคร์อยู่แล้วตัวแม่จะแคร์เพื่อนนะครับก็เดบิวต์ไปเลย ถ้าหากเป็นแบบนี้จริงๆเนี่ยก็คือจะปังมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น member ต่างชาติหรือว่า member เกาหลีเองก็ตาม และแน่นอนสาวไทย 2 คนของเราในวงนี้นะครับอยากรู้มากๆเลยว่าจะเป็นจริงหรือเปล่าแฟนๆบางส่วนเนี่ยก็บอกว่า 100%น่าจะตามนี้ บางส่วนก็บอกว่ามีเปอร์เซ็นต์ที่เด็กไทยจะได้เดบิวต์2คน แต่บางส่วนเนี่ยก็บอกว่าเด็กไทยเนี่ยให้มากสุดเลยน่าจะมีเพียงแค่ 1 คนเท่านั้น หรือว่าอาจจะไม่มีเลยก็ได้ต้องมารอลุ้นกันว่าจะโดนแกล้งหรือว่าอะไรหรือเปล่านะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยใครมีความคิดเห็นยังไงนะครับกับการเดบิวต์ของ New Girl Group จาก YG Entertainment วงน้องใหม่ Girl Group น้องใหม่จากตึกดำนะครับมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ คิดว่าข่าวลือของการเดบิวต์เด็ก 7 คนจะมี member เนี่ยตามนี้หรือเปล่าเกาหลี 3 คน ญี่ปุ่น 2 คน แล้วก็สาวไทย 2 คนนะครับหรือใครเนี่ยมีความคิดเห็นอื่นๆ ก็สามารถคอมเมนต์กันได้เลยนะครับคลิปนี้แวะมาอัปเดตไว้เพียงเท่านี้พรุ่งนี้กลับมาเจอกันใหม่กับเด็กๆ YG New GG นะครับสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันแล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องเราไว้ด้วยนะครับกลับมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับทุกคนสวัสดีครับ อันยอง